สมัยนั้นไม่คุมกำเนิดใช่
ปีเดียวมันถึงได้ ก่อนที่ไม้แก่นไม้
จะว่า
ป่ามา
จะว่า
ร่อนเนี่ย
จนก็ไม่ถึงกับจนมากนะ สมัยก่อนแม่ เพราะพ่อเป็นผู้ใหญ่บ้าน เป็นครูด้วย
จักมันว่าดีอยู่
ก่อนเหนือเนี่ยเอาไปเนี่ย เอาหนม ตัดมีแดงหรอก
ตี้แน่นน้องไม้แดง
ป่ามันเนี่ยเอาไปนี่
เพราะสมัยก่อนมันมีป่าสงวนเนาะ อันนี้ตัดแล้วเหรอ ไม้สักเนี่ย
เยอะ แบกไม่ไหว
ต้องมีรถเข็นเนาะ เข็นก็ไม่ได้เพราะว่าพื้น ต้นเป้าตอนนั้นที่เรามาถางหญ้าทำไมมันไม่มีเนาะ เฮีย ตอนนั้นต้นเป้าเนี่ย
เยอะ
ตอนที่เรามาถางอ่ะ มันไม่มีอ่ะ
เยอะ
หรือว่ามันยังไม่ขึ้น
เยอะ
เอาเยอะอีก เฮียรถไถมันมั้ง มัน เอ้ย
เขาเอาไม้มันใช่ไหม เนี่ย
เขาเอารากมัน รากกับไม้ ต๋อนนั้นตี้ส่งไปหื้อ ตี้ต๋อนเปิ้นอยู่เดือนน่ะ ตี้มัดๆ ไปอะนะ
ขายไหน
เนี่ย เอาไปทำเครื่องอยู่ไฟอะ
เครื่องอยู่ไฟ
ให้ลมเฉยเลย
ไม่รู้ว่าขาย
ขายใครอ่ะ ขายที่ไหนอ่ะ นอกจากคนเหนือ นอกจากคนเหนือนะ ยาจีนเขาก็ไม่รู้จักต้นเป้าอ่ะ
ไม่รู้จัก ต้นนี้เขาไม่ใช่หรอก
คนเขาอยู่เดือนเนี่ย
เออ เขาอยู่เดือน
คนนี่
เดี๋ยวนี้เขาฉลาด เขาใช้เป็นถุงเลย
ต้มร้านที่ต้ม
น้องผัดไทยยังอยู่กับเจ๊หงอยู่ ขอบคุณนะคะ อยู่กับป่ากับเขาผัดไทย ที่สวิตมีป่าอย่างนี้ไหม ประเทศสวิตที่ผัดไทยอยู่อะ มีป่าเขาลำเนาไพรอย่างนี้ไหม
เยอะกว่าเมืองไทยอีก
เยอะกว่าเมืองไทยอีก เฮียบอก
สมุนไพรนะ
เมืองไทยล้มหมด ตัด
ที่วิ่งไปต่อที่นั่นมา มา ต่อไป ได้ไหม ค่าอะไร
ถ้าเอาตอนนี้มันเป็นไม้ข้าม
ไม่อะไร
เฮีย ของานเกษตรหน่อยขอบคุณนะคะน้องผัดไทย คุมละเฮียตอนนี้ คุมไปด้วยคุยด้วยทำงานแบบมีความสุขนะไม่ใช่หยงหยงหยงยิงหยงยิงหยงยิงนะ เพราะมีน้องเขยคนเดียวไง <laughs> มีน้องเขยคนเดียวต้องอนุรักษ์
ได้กลับมาไปบอกคนว่า บา12 ฟุต
น้องชายก็บอกมีพี่เขยคนเดียวต้องอนุรักษ์ไว้
11นะ
พี่ชายก็บอกมีน้องเขยคนเดียวต้องอนุรักษ์ไว้
บา 11 จะ
น้องชายก็บอก
ได้12 12 ฟุตนะ
ฝนลงนะเนี่ยแป๊กแป๊กแป๊ก
ไปบอกไป12 ฟุต
นะ อยู่ในดงผู้ชายบ้านเฮียมี6 คนผู้หญิงคนเดียวเหมือนกันบ้านเฮีย วงเวียนใหญ่เฮียอยู่
เนี่ยนี่สอง
แถวแครายอ่ะเขาเรียกอะไรแถวนู้นยังไม่ถึงนนท์
นี่คือ
ใส่เครื่องนู้นได้ไหม
นะ
ใส่เครื่องนู้นได้
บางไผ่ แถววัดนวลนรดิศ
ต้องใส่เครื่อง ของที่นี่เอาตัดไหม
สตรีวิทย์อะไรอย่างนั้นนะใช่ไหม
ใส่เบ็ด